อะไรอีกอ่ะ ที่ไปที่ไหนอีกอ่ะ
อะไรแท็กเกอร์
บินไปโดนซิกแพคเมื่อไหร่อีก
โอเคเนาะไปเลยนะ
ครับ
ไปแล้วค่ะอ่ะ
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน MCHOICE ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็ดีใจมาก
ปีที่เท่าไหร่ที่บินมาเนี่ยรู้สึกมาหลายหลายปีแล้วเหมือนกันหลายครั้งแล้วเหมือนกันเนาะ
เหมือนปีที่แล้วคิวจะไม่ได้ก็เลยไม่ได้มามั้งครับ
อ่า
แต่ว่าปีนี้คิวว่างแล้วก็เลย
อ่ะ
match กันพอดีได้มา
ปีนี้จะมีความพิเศษอะไรไหมฮะสำหรับ
เออโชว์บนเวที
เวทีนั่นโน่นนี่อะไร
อุ้ย มันจะ spoil หรือเปล่าให้พี่รอดูดีกว่า
เอ๊ะ
ให้รอดูเพราะว่าวันนี้ว่าไม่ได้เตรียมมาแค่ชุดเดียว
อืม
มีอีก
โอ้โหนี่ทุกคนรอลุ้นเลยนะถ้าบินถ้าบินพูดเลย
ครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับ เพราะว่าจริงๆ comeback
อืม
เดี๋ยวจะ comeback
อืมแสดงว่าต้องมีโชว์เด็ดๆแน่เลยวันนี้
แน่นอนครับ รอติดตามครับ
อ่า
เหนือความคาดหมายไหมคะโชว์วันนี้
วันนี้เหนือความคาดหมายมาก เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้โชว์แบบนี้มานานแล้ว
อืม
ต้องจับตาดู
ไม่ได้ชวน
จับตาเลย จับสองข้างอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ใช่
ซิกแพคยังแน่นเหมือนเดิมไหมโชว์วันนี้
ไป
อ่า
ไหวแรงมาก
เลยเหรอ
เข้าเรื่องเลย
เลยเหรอ
เออ
ก็ยังพอมีอยู่บ้างครับ
อ่า
ใช่จากไข่ต้มมือละสิบฟองพี่ให้มันเหลืออยู่บ้างหน่อย
เออ แต่รูปที่ลงลงไปล่าสุดนี้ก็โอ้โหเป็นกระแสเหมือนกันกระแสเรียกกระแสกลับเรียกเรตติ้งกลับมาอีกแล้วนะมี reference โชว์ด้วย
โอ้โห มี ref ด้วยอ่ะมี ref โอ้สุดยอดครับก็เนื่องจากในเรื่องไม่ค่อยมีซีนให้เราได้โชว์เราก็เลยขออนุญาตแบบโชว์เองหน่อย ใช่ครับ
หลายคนบอกว่าจะได้เห็นร่างทองของวินนานๆทีปีละครั้งรู้สึกยังไงบ้าง
ปีละครั้งพอแล้วเพราะว่ามันมันใช้ความพยายามเยอะไงกว่ามันจะปั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องขอเวลาใช่แหละเทมครับ
พอแล้ว มันคือ rare item เนาะ
แต่ความพยายามไม่อยากเห็นนานๆไงอยากเห็นบ่อยๆเพราะว่ามันพยายามเลยนะ
ต้องแบบนานๆทีดู ใช่ ครับมันก็มีช่วงขี้เกียจบ้างบางช่วงมันก็อาจจะไม่ได้ firm เหมือนในรูป <laughs> ครับ
เรา maintain ยังไงดีวินในการดูแลหุ่นไว้ให้ได้ดีอย่างเงี้ย
เออ
เอ่อการกินเพราะวินวินจะพยายามแบบคุมครับอย่างที่เคยบอกว่าแบบถ้าวันหนึ่งกินเยอะอีกวันหนึ่งวินจะแบบกินน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับทำ fasting แล้วกินแบบแค่มื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่
แล้วทุกวันนี้เราพอใจไหมคะพี่วิน
กับ
พอใจกับ
กับหุ่น
จริงๆแอบรู้สึกว่าอยากให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง
โอ
ใช่จ้ริงๆในรูปนั้นน่ะคือประมาณปีที่แล้วแล้วครับ
อื
แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกลับไปให้เท่าของรูปนั้น
ม คือคือตอนนี้ยังไม่ได้เท่านั้น
ยังไม่เท่าใช่ตอนนั้นคือใหญ่กว่านี้
เออ
เออ
เออก็เลยพยายามอยู่ตอนนี้
อะไรนะ
ตอนนี้ก็เลยพยายามอยู่
ใช่ตอนนี้พยายามอยู่ให้กลับไปเท่านั้น
ถามวินหน่อยดีกว่าเราเคยหนักที่สุดประมาณกี่
หนักที่สุดประมาณแปดสิบครับแต่ว่าตั้งแต่ก่อนเล่นขั้นกูแล้วนะแล้วหลังจากที่เล่นขั้นกูก็คือลดลงมาเหลือเจ็ดสิบแล้วก็ทรงๆประมาณนี้ตลอด
อ๋อ แล้วร่างทองปีที่แล้วกี่โลครับที่เรา
ประมาณนี้เลยครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดใช่
แล้วทุกวันนี้เริ่มยังหมายถึงว่าเริ่มเริ่มกลับมาอยากได้เริ่มป่ะ
เริ่มแล้วก็พยายามกลับมาแต่ว่ายังไม่ได้แบบเข้มข้นเท่าปีที่แล้ว เดี๋ยวจะกลับมาแล้วจะกลับมา
กลับมาแล้วพร้อมอีก
พร้อมอีกแน่นอน
พร้อมโชว์อีกหนึ่งโชว์
เพราะว่าจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งไง
อา
ก่อนหน้านี้เราก็แบ่บเตรียมตัว เอ้ยใกล้จะเปิดแล้วเล่นเล่นหนักปุ๊บ
อ่า อ่า
อ้าวเลื่อน
อ่า
อ้าว
เอากินต่อไป
ทีนี้ก็เลยขี้เกียจเลยทีเนี้ย
เออ
<laughs> แต่นี้เขา confirm แล้วว่าจะเริ่มจริงๆ ก็เดี๋ยวกลับไปฟิตเต็มที่ครับ
อ่า ถ้าพูดถึงงานชิ้นต่อไปหลายคนลุ้นอยู่ว่า
ครับ
line up ปีนี้ของ จี เอ็ม ที วี เราจะมีกี่เรื่อง
เออ
โอ้ผมก็ลุ้นเหมือนกันฮะ
อ่าจริงเหรอยังไม่รู้
ว่าจะมีผมหรือเปล่า
อ้าว อีกไม่กี่วันก็จะเปิด line up ของปีหน้าของปีต่อไปแล้วนะ
<laughs> ครับผมรอติดตามครับรอติดตามครับ อยู่ใน plan เหมือนกัน ก็จริงๆก็คุยคุยอะไรหลายอย่างเหมือนกันกับค่ายครับ
ไม่ใช่ที่ถามกระแส Enigma หลายๆคน
เออใช่
ครับ
ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบผลงานเรื่องนี้มาก
ชม
โอ้ขอบคุณมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องหนึ่งบทบาทที่เรารู้สึกว่าเต็มที่มากๆไม่ใช่แค่ตัวเรา แล้วก็แต่ว่าทีมงานเบื้องหลังทุกท่านก็คือเต็มที่กันมากๆ แล้วก็ดีใจที่ทุกพอมันออกมาแล้วทุกคนชื่นชอบครับ เพราะว่าจริงๆ process ของเรื่องนี้นานมาก
อืม
หลายปีมาก หลายเดือนกว่าจะเริ่มถ่ายอีก แล้วถ่ายก็นานมากๆเลยครับ แล้วหลังถ่ายก็คือ post production ก็นานเหมือนกัน เพราะมันมีกราฟิกมี ซี จี อะไรเยอะอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจที่ทุกคนทุกคนเห็นถึงแบบว่าไอ้พวก element กราฟิกต่างๆ ที่พยายามจะ
อืม
insert เข้ามาในเรื่องนี้ครับ
หลายคนก็ชื่นชม challenge การแสดงของวินเหมือนกันในเรื่องนี้ที่แบบเอ้ยมันมันดูพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก
ผมผมก็ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเต็มที่มากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันเป็นภาคสองแล้วมันทำให้เราเข้าถึงตัวละครได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันสมการรอคอยไหมคะพี่วิน
พอมัน mass แล้วคนมันหวังภาคสาม
อะไรนะ
คนหวังซีซั่นสาม
หวัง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 จะมี
ต้องรอติดตามครับรอติดตาม
Enigma สามต่อไป
ดูแววตา
ถ้าทุกคนชอบก็อาจจะมีก็ได้
อ่า
ใช่ทุกคนรอติดตาม
อันนี้ก็มีเป็นรูปที่เป็นไวรัลก็คือปก Netflix ที่เป็นรูปของวินแล้วก็บอกว่าหล่อมาก
ครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอบอะไรเดีย
นั่นแหละ
อ่า
ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาชื่นชอบว่าเออวินแบบ อยู่ไหนทำไมเขาเคยเจอเพราะว่าหลายๆไม่ไม่ไม่เพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เข้ามาในฐานวิน
อ่าครับ ก็ก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็เออผมว่ามันเป็นอีกภาพหนึ่งที่เราโตขึ้นด้วยแหละ ถ้าเทียบกับตอนสมัยแบบเรื่องแรก ๆ อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ Together the Series พอมาเทียบกันก็รู้สึกว่าเออเราก็โตขึ้นเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบ Baby Fat เล็กลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าที่มากขึ้น
มันดีใจไหมที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบมีฐานแฟนคลับในวงกว้างมากขึ้น
ครับก็ดีใจจริง ๆ เป็นแบบอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้รู้สึกว่าเราแบบขยายฐานเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นแบบซีรีส์วายแต่ว่าตอนนี้ก็มีแบบหลาย ๆ คนที่ไม่ได้ไม่ได้ดูซีรีส์วายแต่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็ชื่นชอบกันครับขอบคุณครับ ก็รอติดตาม ถ้าเกิดว่ากระแสดีอาจจะมีภาคสามก็ได้ครับ
อ่า
เออ
อันนี้ไม่ spoil เนาะ
ไม่ spoil
ไม่ได้ spoil
ผมเคย spoil เหรอครับ
อ่า
แต่มาแน่
<laughs>
แต่เราคิดยังไงบ้างกับคำว่าหล่อเหมือนแวมไพร์หล่อเหมือนอมตะ
หล่ออมตะเลยเหรอ
เอออมตะเขายกให้เราเลย
โห
ก็ยอมรับอ่ะเนาะ
พี่เขาขำแล้วเนี่ยพี่เขาขำแล้ว
คิดยังไงบ้าง
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีครับก็น้อมรับครับได้ใช่
เออ
แล้วแล้วอย่างนี้น้องชายมาแบบว่าขอเทคนิคความหล่อจากเราบ้างไหม
ไม่มีอยู่จริง
ขอเทคนิคความหล่อจากเราบ้างไหมอ๋อเราก็พยายามแนะนำ
เออ เออ
แบบว่าเออดูแลผิวยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้แบบ in shape อยู่ตลอดเวลา
แล้วเรื่องงานเรื่องอะไรเขามาขอความปรึกษาจากเราบ้างไหม
เออ
ปรึกษาปรึกษาจริงๆเขาก็แบบคือเจอกันเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับเพราะว่าแบบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจะกินข้าวกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วก็มีโอกาสก็ได้คุยกันหรือบางทีน้องเขามีอะไรน้องเขาก็จะแบบไลน์มาถามผมเลยอะไรเงี้ยโทรมา
เขาเขาก็สนุก enjoy เนาะกับการกับการแสดงละคร
จะถามเรื่องงานนิดนึง
ใช่เขา enjoy ครับก็ก็ก็ดีใจที่อย่างน้อยเราพอมีประสบการณ์ที่จะบอกอะไรน้องเราได้
เอาวินหลังจากปีมาจบแล้วในปีนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรให้อีกดีของสำหรับของวิน
ปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ปีนี้ปีนี้เลย
ถ้าปีนี้เลยเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มี
อ่า
ครับก็
ไง
<laughs> กำลังจะเปิด
ก็ก็เพราะว่าไปไปถ่าย Scarlet อยู่
ใช่ Scarlet ใช่เพราะว่า period มันนานมาก
อืม
แล้วก็พอด้วยความที่เรื่องราวมันเป็นแบบว่าประวัติศาสตร์
อืม
ย้อนยุคไงครับแปลว่า location ต่างๆมันก็ค่อนข้างแบบ ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแน่นอนหลายๆ
อ่า
location ก็จะอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยใช้ process ในการถ่ายค่อนข้างนานหน่อย
ใกล้ปลายปีแล้วซูรีจะมีโปรเจกต์อะไรออกอีกไหมฮะ
อะไรนะครับ
ใกล้ปลายปีแล้วซูรีจะมีโปรโมชั่นอะไรออกมาอีกไหมฮะ
ถ้าถามสุรีเนี่ยผมพร้อมเลยเพราะว่า
อ่า
<laughs>
ไอ้ที่เอาปลายปีแล้วเราจะมีเออ
เดี๋ยวเราเนี่ยเราจะไปเปิดที่หาดใหญ่
อ่
เออ
ใช่
า
ซึ่งผมแอบบอกเลยว่าผมจะไปด้วย
รถไก่ทอดเหรอคะ
ตอนนี้คนภาค
ร
รสอะไรผมอยากให้ทุกคนลองเดาว่ามันจะออกมาเป็นรสอะไร
ถ จะมีรถอะไร
หรอ
พี่ว่าอะไร
รถนางเงือก
ไก่ทอดเท่านั้น
ไก่ทอดหาดใหญ่
อ่ารอติดตามรอติดตามเพราะว่าผมว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันเพราะว่าภาคใต้เนี่ยอยู่ไกลที่สุดจากกรุงเทพอะไรเงี้ยมัน
อาจจะเป็นนางเงือกหรือเปล่านางเงือก
เออ
ทำให้แบบระบบโลจิสติกของเราค่อนข้าง challenging แล้วก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน
เออ
ครับ
เอาไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลย
ถึงที่เลยครับก็ตามที่เคยแบบเรียนเอาไว้ว่าอยากจะไปให้ครบสี่ภาคให้ได้ภายในปีนี้
อืม
ให้ทั่วประเทศไทยให้ทุกคนได้ลองทานกัน ครับ
โอเคนะ
เอขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับวินั
ขอบคุณนะครับ
บ
ครับ วินก็มีนะหนึ่งสองสาม mini heart หน่อยวินหนึ่งสองไปโอเคโอเคจึง วินวิดีโอหนักวิดีโอวิดีโอเคลื่อนไหวปึ้งโอเคจึงมาก
เป็นกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อาวินก็วิ่งหน่อยลูก อ่ะแนวนอนแป๊บนึงนะวิ่งลูกหนึ่งสองสาม วินจะลงไปนอนแล้วโอเคได้แล้ววินลูก
จะเป็น
ได้แล้วใครจะใครจะรอสัมภาษณ์อ่ะ
ครับ
วินคะวินคะสรุปกินอะไรแล้วหล่อเป็นอมตะ
อะไรนะครับ
กินอะไรแล้วหล่อเป็นอมตะ
สุริไง
โอ้
ครับครับ
McHoice และ Toy ขอบคุณค่ะ